มาดูชัดๆนะคะ กระทะไม่พอค่ะ ใช้กระบะนี้คน อันนี้ถ้าทานก็จะเตรียมส่งวันศุกร์ ถ้ามาเย็นนี้ถ้ามันแห้งนะคะ เย็นนี้ถ้ามันแห้ง วันนี้วันที่สิบเนาะ วันนี้วันที่สิบมีนา เอ้ยสิบมีนาใช่ ถ้าวันนี้เสร็จเดี๋ยวถามน้องว่าพรุ่งนี้สะดวกมารับไหม เพราะว่าทุกอย่างโอเค เรียบร้อยหมด ตามนี้เลยนะคะ น้ำพริกกากหมูแม่ลำดวนถาดใหญ่ๆนะคะ ไม่ใช่กระทะใหญ่ๆ กระทะไม่พอใส่อะใส่ถาดแบบนี้เลย แบบนี้เลย โอเคนะคะ ไม่ต้องนานเพราะว่าเดี๋ยวเราก็รอให้มันแห้ง รสชาติได้แล้วล่ะ ชิมแล้วเดี๋ยวรอให้มันแห้งก็คือ ปล่อยให้เขาแห้งอยู่อย่างนี้ แล้วพรุ่งนี้พอมันเย็นดีแล้วเราลำดวนถึงจะมา กรอกใส่ถุงหรือใส่กระปุก ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราชั่งน้ำหนักจากถุงลำดวนมีกระปุก กระปุกซอสอาจจะเปลี่ยนจากถุงเป็นกระปุกเนาะ เพราะว่าถุงมันหาไม่ได้ที่นี่เมื่อวานไปหาซื้อถุงเหมือนเดิมมันไม่ได้ก็จะชั่งน้ำหนักเท่ากันแล้วใส่ เป็นกระปุกสี่กระปุกเหมือนกันสี่กระปุกปริมาณเท่ากันค่ะ ตามนี้เลยนะคะโอเคค่ะน้ำพริกกากหมูแม่ลำดวนแซ่บค่ะรสจัดจ้าน ไม่แซ่บไม่ไม่ไม่แซ่บไม่ขายนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ